ทุกคนตลกมากก็คือเราสั่งชาเย็นเนาะหวังว่าจะได้กินชาแบบชาจีนเย็นๆ แต่เข้าใจผิดเองแหละก็เลยได้ชาเย็นแบบนี้ ก็เลยต้องสั่งชาร้อนแบบนี้นะครับ แต่น่ารักมาก ชาจะทานอร่อยเมื่อทรายเนี่ยไหลลงมาหมดนะครับ ผมอยู่ที่ร้านปันติ่มซำนะครับ อยู่แถวๆท่าอิฐนี่เอง หน้าร้านมีที่จอดรถนิดเดียวนะครับ ต้องจอดเลยไปนิดนึงนี่ทุกคนมาช้อปปิ้งของในตู้เย็นแบบนี้ได้เลยนะครับเขาแบ่งราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วมี 39 บาท 30 บาทครับอัดไปก็ยังหิวไปเลยนะครับ อยากทานร้านนี้อีกเบคอนพันเห็ดเข็มทองหรือว่าหมูสับโปะไข่เค็มอร่อยมากๆครับพอเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับคุณเขาก็จะเอามาเข้าซึ้งแล้วก็นึ่งให้แบบนี้นะครับรอแป๊บหนึ่งไม่นานก็ได้มาแล้วครับทุกจานรสชาติดีมากเลยนะครับอันนี้ขนมจีบกุ้งกัดตรงไหนเจอกุ้งทุกคำหล่นนะครับเผลอทำหล่นอันนี้แหละเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับอร่อยมากๆตรงนั้นเต้าหู้หมูสับแล้วก็มีแปะก๊วยครับอันนี้ไข่เค็มลาวาชอบมากคิดว่าไม่อิ่มแน่นอนนะครับก็เลยสั่งบักกุเตมาอีกหนึ่งถ้วยรสชาติดีเลยนะครับไม่เข้มจนเกินไปมาที่ของทอดนะครับร้านนี้เขาทำของทอดดีมากก็คือที่ไดเอทมาทั้งอาทิตย์นะครับยอมทานร้านนี้เลยเห็นไหมครับว่าทุกคำที่ตักเนี่ยเจอกุ้งตลอดอันนี้หอยจ้อปูครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันคิดถึงเขารักเขาครับสองคนโดนกันไปประมาณนี้นะครับแล้วอยากจะบอกว่าราคาเนี้ยเจอพ่อค้าแม่ค้าที่น่ารักมากๆครับคุณเขาบริการดีใส่ใจดีพูดจาเพราะมากๆนะครับผมแนะนำเลย